เอาไว้สักวันจุดไปจังซี่ล่ะเฮาเฮาเอาตั้งใจ บัดนี้อนิจจาวัฏสังขารานี่ของคนนั้นบ่แน่มีเกิดแล้วก็เจ็บไปตามกาลอยู่จังสี่บัดสุดท้าย ก็เป็น ตาย คือจางคุณแม่สายทองเทพาลุนนี่ล่ะเล่าก็ไปอีนี้นี้จากพี่จากน้องบ่ได้อยู่นำเฮา จากลูกหลานวงวานบ่ได้คืนมาบ้าน แม่สายทองเอ้ยความตายนี่สังบ่คือไปค้าหาเงินตาประเทศอื่นแน่นอ ยังโหวันหูคืนว่าสิกาเป่าคงคืนมาได้ดอกไม้ได้ นี่ยังหนีไปแล้วบ่มีวันว่าสิมาบอกเอาส่วนลูกชายหลานสาวเจ้าโลดนังคอมอกันโลตาโพเตทาง เอ้ยกำหนดการเมื่อนี้อุทิศส่วนกุศลหาเด้อแม่เดิง เพิ่นทำบุญมหากฐินไปถึงผู้จากเลย ลาแล้ว บัดนี้โพใส่แก้วพวกลูกหลานว่าสิได้สมพง ก็เลยมรณะละสังขารดวงวิญญาณจากแล้วจากเจ้าบ้านพ่อแม่เฮา จากพระสงฆ์ก็เจ้าไปยัง บ่มีกับน้องเอโน ละสังขารเลยรับจากกูเอาเจ้าบ้าน แม่สายทองเอ้ยไผก็อะไรเจ้ามาสุขคนเจียงโอ้ยโอ้ย น้ำตาไหลลังย้อยอะไรเจ้ากองน้ำตาเด้อแม่เด้อ บัดนี้ละเอ็นรูปร่างเจ้าได้ห่างไกลหนี ดวงชีวิตนี้เหิมสิห่างไกลไหลควง ไปสู่สวงสวรรค์ฟ้าเวหาเหินห่างอีเมสายทองเอ้ย เจ้าเมื่อผลก่อสร้างโอ้เพียงนี้แล้วอวยลา สาธุเด้อ ให้วิญญาณเจ้าได้ขึ้นต้นฟ้าไปอยู่บ่อนแดนสงบเด้อแม่เอ้ย สัมปลายาปปอนดาวดึงสัน ไปสวรรค์สารเจ้าแม่สายทองเทพาลุนบอนที่เจ้าไม่ใส่ นกยามากายาใด มาห้องกันสัวเซว ไปสู่ป่าละโลกแล้วจะได้ห่วง ตั้งหลังเด้อแม่เอ้ย ลูกหลานยังทั้งเหมือสิเบิ่งกันบกเพมา บุญเจ้าเคยสมสางยังยังเอาไว้เด้อ ให้ไปห้องอับเด บุญเจ้าบอนที่ทำเนื้อแม่เด้อ สาธุเด้อเออ เออเออขันวิญญาณเจ้าไปตกอยู่กรรมตกความทุกข์ให้พ้นทุกข์เด้อแม่เด้อ ตกความสุขให้มีสุขเติมเติมเติมซ้อน ขั้นเจ้าตกกุมอ่อนให้นอนเย็นอยู่สวย สวยเมสายท้องเออ ตกบนรวยเด้อศาสนาเด้อเด้อเจ้า อีเมเอ้ย ศาสตร์เสียมา เด้อคอยเอ้ยอย่าลำบากแนวใดเด้อแม่เอ้ย เป็นคนดีคนดังได้นั่งกอง เงินล้าน ดวงวิญญาณของเจ้าให้ลอยเมื่อไปแวงแวงอาบพอเงินค้อนพอแบงเอาบุญสร้างเจ้าเต่าเมื่อ เอ้ยในมือนี้มีหมูซุ่มหมูเสือเปิ่นมาส่งไปสวรรค์เด้อแม่เอ้ย ราชการทั้งในปองคนชาวบ้าน คณะครูอาจารย์เจ้าทางกำนันปองผู้ใหญ่
นั่งตามอัธยาศัยลูกเด้อ
มาทำบุญส่งให้ได้ไปขึ้นสู่สวรรค์เด้อแม่เด้อ
มาเด้อแม่ใหญ่สายทองเทพารุณเอ้ยมื้อนี้พวกเจ้าท่านเจ้าภาพทั้งหลายได้ทำบุญหาคนตายผู้เพิ่นไว้ที่ว่างแล้วคือแม่สายทองนี่แล้วเล่าตายไปบ่ได้ข่าวแม่นฝนตกยาวยาวแม่นฟ้าห้องเปียงเปียงเล่านั่นกะบ่คืนแม่นจะให้สะอึกแม่นจะให้สะอื้นเล่าบ่ตาวขึ้นกลับขอเนี่ยเด้อขอเรียกดวงวิญญาณเรามารับส่วนกุศลในวันนี้ทางเจ้าภาพเพิ่นได้ทำพิธีแต่ย่ำเสาพาเวียนกวดน้ำทรงมนต์สงฆ์พระเจ้าสันเข่าสวดมนต์เริ่มแรกต้นกวดน้ำทรงถวายพรขอวิงวอนคนพระผู้เพิ่นมีตายแก้วขอเรียกดวงวิญญาณแม่สายทองเทพารุณผู้เล่าตายไปแล้วมารับเอากองบุญแน่ มื้อนี้แม่ท่านพวกญาติพี่น้องได้ทำสร้างส่วนบุญสลาทุนเมียให้เป็นปัจจัยในท่านทรงแม่สายทองเอ้ยวิญญาณเจ้าอยู่น้ำทงตามแถวแถวเราแอบนี้ได้ยินแล้วให้ด่วนมาหรืออยู่บนสันฟ้าจาตุโลกเมืองแม่นอยู่ในเดือนเพียงพงไม่ด่วนมาเดียวนี้หรือว่าน้องทางพี่อเวกีสันตัมพญากรรมค่อยอยู่เถ่าเป็นเจ้าด่านประตูผลการท่านเจดีขอให้น้ำทรงอยู่ถึงผู้เล่าตายคือคุณแม่สายทองเทพารุณนี่แล้วให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลเด้อ
ว่ามาเด้ อ ย แม่สายทองเอ้ยให้ได้ยินกูเกินมารับเอากองบุญเด้อแม่เอ้ยอย่าสมอลับไหลบัดประตูเป็นไข่อา ขอให้สมนางฟ้ามาจูงแขนเจ้าเลนเด้อแม่เด้อ มาหอดบอนเป็นเป็นไก่เพิ่งนั้นสีทางขึ้นเจ้าอย่าลงเด้อแม่เอ้ย เอ้ยสาธุเด้อดันจะตุมทั้งอาพญายมรักษาดานให้ปลดปล่อยดวงวิญญาณแม่สายทองเทพารุ่นมือดีอย่าจำโซไหลตูนมือนี่จงว่ามวนก็เลยกาวอนขาน วอนไปถึงพญายมแผ่เมตตาไปถึงเจ้า ให้คุณแม่สายทองมารับโอกองบุญก่อนมีทั้งหมอนสาดเจือเด้อแม่เด้อมีทั้งเสือและผ้าของใส่ปูสุเนว เอ้ยปราสาทเพิงยอดแก้วหออาจหลังสูง มุงลิงไล่กายกันพันเกี่ยวเหลียวดูแล้วก็งามตาเอานี่ถึงว่าละแล้วบัดนี้มาเอาขึ้นสู่สวรรค์เด้อแม่เด้อ เอ้ยแม่สายต้องเอ้ยพวกพี่น้องเป็นเอาเงินมาให้เป็นปัจจัยมานำส่งเด้อแม่เด้อ มาเอาเด้อมาเอาเงินที่พี่น้องเจ้าให้ไปจ้างขึ้นสู่สวรรค์เด้อแม่เอ้ย เอ้
มาเด้อแม่ยายสายทองเอ้ยถ้าได้ยินเสียงเอิ้นเตือนเตือนอยู่ทางไกลให้เจ้ามาไว้ไว้อย่าอยู่ดนมันซาญาติทั้งหลายเพิ่นค่อยถามมาไว้ไว้อย่าซาอยู่เพิ่นพร้อมพวกพร้อมหมู่เต็มปะลำอังแน่นเหลียวจ้องพอแต่ทางของเสพงั้นเพิ่นก็ไปว่าจ้างเอามาเสพมาล้อมางันหองันผามเตียงตามข้องเขา
ย
มาเสด็จได้เจ้ามาเอาบุญน้ำมูให้มาคำมาสู้มาเบิ่งหมู่พี่น้องคนข้องถ่ายยาสุนานแม่ยายสายทองเทพาลุนเลย
ว่ามาเด้
มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้อ
อ ได้ยินเสียงดังก้องเสียงเครื่องไฟก้องสนั่นหัวใจขาดสะบันบ่เห็นเจ้าอย่างมา สาธุเด้อเป็นวิญญาณเจ้านั้นอยู่ปากฟ้าหรืออยู่ป่าหิมพานต์ก็ตามพร เมื่อนิวานไปถึงหูหมู่เทวดาดาว ขอให้เทวดาเจ้าเล่งงานเยี่ยมพ่อในเด้อไปบอกดวงวิญญาณอีแม่สายทองเทพาลุนมือนี้ให้มาขึ้นสู่สวรรค์เนเด้อ เออเจ้ายังว่าสักสายมารับเอากองบุญเด้อแม่เอ้ยพี่น้องเจ้านั่นบ่เคยลืมคุณมานั่งรอคอยเจ้า พี่น้องเฮาก็มาพร้อมเตรียมของหอมตะสงสวยพากันลังหน่วย หน่วยเป็นมารวมกันห่วงบุญเด้อแม่เอ้ย แม่สายทองเอ้ยเจ้าอย่าไปยุ่งคุณมือนี่ละอีพอเทียงทำบุญขอให้เจ้ารีบเร่งอาหารของอยู่เก่งเพ่งมากินข้าวใบป่าเด้อแม่เด้อ คำแรกมาเคยเห็นหน้า นั่งคอยไปคอยมา คอยแล้วก็คอย เล่า โอ้ยได้น้อยอยากเห็นหน้าตั้งแต่เจ้า แองเศร้าก็เล่าอาย โอ้ว่าแสนเสียดายแม่จากไป เศร้าสลด โอ้ว่าแสนลันทดอยากเห็นหน้าก็ไม่เห็น ในชาตินี้ ดวงชีวิตแสนลำเพ็ญ กำเหลือเวนก็สร้างแต่ปรางเออเออ เออใด บ่เห็นโตบ่เห็นหน้าบ่เห็นหูเห็นตา เจ้าเหลือไว้ตั้งแต่ซื้ออีแม่สายทองเอ้ยคือสิไก่กันออกหน้ายามสิพอเป็นอยู่ใส่น้องแม่เอ้ย ให้ได้ยินกูเกินมารับออกกองบุญเด้อแม่เด้ออย่าจะมัวรับไปบัดประตูเพิ่นไทยอา โอ้ยสุมนางฟ้ามาจุงแขนเจ้าเลนเด้อแม่เด้อ มาออดบอนเป็นเป็นใจเพิ่นมันจีทางขึ้นเจ้าอย่าหลงเด้อแม่เอ้ย เอ้ยมาออดแล้วเจ้าอย่าย่าในเดินผ่านมาทางในเด้อแม่เอ้ยอย่าไปวนเวียนเลาะอยู่แข้งแค่แก่หัว อย่าไปมัวเมาเล่นพอตาเว้นมันกะคำมาฟังบ้านเย็นลำน้ำหมูญาติพี่น้องของเจ้ายาสนาน ปัดนี้ดวงวิญญาณแม่สายทองคือสิมาห่อแล้วเสียงเจ้าแต้วให้พี่น้องนั้นสม ซื่นอีแม่เอ้ยเจ้าอย่าให้สะอื่นยืนจ้องโพเตทานให้พี่น้องนั่นละหาออกฝ่ายเส้นงามงามมามัดผูกเด้เด้อผูกวิญญาณแม่สายทองนั่นละไว้เล่าข้างดอกอยู่น้ำลาติการลวงลำจังคอยปล่อยเล่าไป รับกุศลผลทานจะปล่อยเล้าขึ้นโป่งปัดนี้ลงลายบวนจบกระบวนถึงทีทุกหรือมีพี่และน้องทำบุญสร้างดอกสอง บัดนี้แม่สายต้องเอ๋ยนับตั้งแต่มื้อนี้อีปอเตียงทำบุญแล้วไก่เจ้านั้นขึ้นไปสวัสดิ์เมืองทองไปสยอง ยอง เดโน คุณความดีที่ทำไว้ต่อปีน้องให้น้ำปองดอกซอยสู้ สาธุเด้อ เออเออเออ เออ เทพบุตรได้รับรู้พร้อมทั้งหมู่เทวดา องค์เทพอารักษ์ให้ส่งเสริมดอกย้อยอง ท่านคุณแม่สายทองเทพาลุนได้ไปอยู่เมืองทองขอให้มีสุขล้นมากก็อยู่เมืองคนโลกใต้เด้อ ละทาน ให้สุขีสำลา จากโลกนี้ไปโลกหน้าอย่ามีเศร้าก็มอง นับตั้งแต่มือนี้อย่าเป็นห่วงพี่น้องให้ลงสู่เมืองแม่น แดนที่มีอาหารทิพย์ได้นั่งกินนอกนอนใส่ สุขใดใด อยู่ในโลกอากวงฉันบานเย็นสิขอตวงให้น้ำกลุ่มดอกน้ำเตือม ด้วยเสียงลำของเอี่ยมขอทรงพรให้เจ้าได้ไปขึ้น สู่สวรรค์นั่นละเด้อคุณแม่สายทองเอ๋ยขึ้นสวรรค์ซะเด้ออีแม่สายทองเทพาลุนเอ๋ย เออ เออ เออเออเออ เออเออ เออ เออ เออโน เออเออเออ เออ เออ ลันนา
สาธุ